และนี่ก็คือเมนูจานพาสต้าอีกหนึ่งจานที่จะทำให้มื้ออาหารของเราเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับกับบูคาตินี่ปลาสลิดบดครับ
ใกล้ๆเข้ามาอีกนิด ชิดๆเข้ามาอีกหน่อย อย่าปล่อยให้เราต้องคอยคอย มามามาจอยทำของอร่อย หิวจัง
ให้กะทิผงชาวเกาะอยู่ใกล้ตัว คู่ครัวพร้อมอร่อย
เทพผดุงพรมะพร้าว
ฟาร์มเฮาส์เค้กโรลจะรสไหนๆก็นุ่ม เต็ม feel
ทำอะไรอ่ะ
เช็ดกันเหรอ
ฮะ
ก็ช็อกโกแลตไง
อร่อยได้อารมณ์ เต็มเต็ม ฟาร์มเฮาส์เค้กโรล
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ใครๆก็ชอบ แต่ถ้าใส่ใจคุณภาพอีกหน่อย ใครๆก็ยิ่งชอบ
หม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย เนียบทุกจุดทนทาน ไร้สารตะกั่ว
สั่งเลย ไร้สารตะกั่วนะเธอ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราเฮอริเทจ หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก
ทำเค้กกันบ้างนะครับ เค้กกล้วยหอมซอสทอฟฟี่แมคคาเดเมียครับ เปิดเตาอบไว้ก่อนเลยที่ 180 องศานะครับ ผมจะทำเป็น individual portion ก็คือว่า 1 คนกินหมดอร่อยนะครับ จะใช้พิมพ์อย่างนี้ครับที่มันลอดนะฮะ หรือว่าใครมีพิมพ์กระป๋องก็ใช้ได้ด้วยเช่นกัน ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฟอยล์รองที่ก้นนะครับ แล้วก็กระดาษไขครับ กระดาษไขเนี่ยเราตัดนะครับให้สูงเท่ากับพิมพ์ เสร็จแล้วครับทำซ้ำนะครับให้หมดนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เตรียมส่วนผสมของแป้งแล้วก็กล้วยนะครับ ในส่วนผสมของแป้งนะครับ เรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีผงฟูครับ เรามีเบกกิ้งโซดา สาเหตุที่ต้องมีเบกกิ้งโซดาเพราะว่าในสูตรนี้เขามีครีมเปรี้ยวเขามีกล้วยนะครับ ซึ่งเป็นกรด เราจึงต้องใส่เบกกิ้งโซดาซึ่งเป็นด่างลงไป balance กันนะครับ มีเกลือครับ ใส่ลงไปนะครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ ในอีกหนึ่งชามผสมนะครับ ชามผสมใบเล็ก เราใช้กล้วยครับผม ใช้ที่แบบงอมๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับกำลังดีเลย นะฮะ ปัง170เดี๋ยวนิดนึงก็เข้าปากไป sour cream ครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้ส้อมนะครับบดส่วนประกอบให้เข้ากันครับในเค้กตัวนี้นะครับผมจะใส่กลิ่นหอมของอบเชยลงไปด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้แบบที่เป็นผงเราจะใช้แบบเป็นน้ำนะครับแบบเป็นน้ำเนี่ยข้อดีก็คือว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ยครับเขากระจายตัวได้ดีกว่าจึงเหมาะกับการที่จะนำมาใช้ทำเบเกอรี่นะครับกลิ่นอบเชยใส่ลงไปเลยนะครับ1ช้อนชาครับ เรียกว่าง่ายๆครับหลักการก็คือว่าให้ของที่เป็นน้ำอยู่กับน้ำถ้าผมใช้แบบผงผมก็จะร่อนลงไปกับแป้งนะครับแต่วันนี้เราเลือกใช้แบบน้ำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วในโถตีนะครับเดี๋ยวเราจะตีอะไรบ้างเราจะตีเนยนะครับเอาเนยใส่ลงไปเลย เนยของเราในวันนี้นุ่มนะฮะ พอเราออกมาทิ้งที่อุณหภูมิห้องทำงานได้ง่ายครับ น้ำตาลทรายเราใช้2ตัวครับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ35 กรัมครับน้ำตาลทรายขาว145นะครับ เค้กตัวนี้จะต้องบอกว่า จะเป็นเค้กสไตล์กึ่ง butter cake กึ่งมัฟฟินนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าต้องเนียนกริบเลยหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับ แล้วล่ะ เดี๋ยวเราตีนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องเข้ากันดีก็ได้นะฮะไข่เราใช้2ฟองใส่ลงไปทีละฟองครับพอใส่ไข่แล้วส่วนประกอบจะเหลวขึ้นนะครับก็จะทำให้ตีได้ง่ายขึ้นพอฟองแรกเข้ากันได้แล้วนะครับใส่ฟองที่2เลยครับ พอแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราร่อนแป้งใส่ลงไปครับ เข้ากันดีแล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็จะใส่ซาวครีมแล้วก็กล้วยบดลงไปครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคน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 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเอาใส่ในพิมพ์นะฮะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นทรงอย่างนี้นะครับผมจะใช้ถุงบีบช่วยเพื่อให้การทำงานของเราง่ายขึ้นครับ ประมาณ3/4ของพิมพ์นะครับเตาอบ180 องศานะครับเค้กกล้วยหอมของพลพร้อมเข้าเตาแล้วครับ ชิ้นมันเล็กใช้เวลาไม่นานครับ20 นาทีครับผม เค้กของพลใช้ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็นำออกมาพัก ให้เย็นลงนะครับหลังจากที่เย็นลงแล้วนะครับเราก็เอาออกจากพิมพ์นะครับการที่เรามีฟอยล์อยู่ข้างล่างก็ทำงานง่ายครับ ยกออกมาได้เลยครับ เราก็จะได้เค้กกล้วยหอมหน้าตาลักษณะนี้นะครับเอาละครับผมจะเอามาพักไว้ก่อนนะครับตอนนี้นะเค้กของเรานะครับด้านบนเนี่ยจะนูนเล็กน้อยผมจะสไลด์ออกนิดนึงนะครับ ประมาณสักเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาถั่วคาราเมลนะครับขึ้นมาวางไว้บนนี้นะครับใส่น้ำครับผมลงในกระทะตามด้วยน้ำตาลทรายครับถั่วที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับแมคคาเดเมียนะครับอันนี้ยังเป็นถั่วดิบอยู่นะครับต้องบอกว่าแมคคาเดเมียนะครับเป็นถั่วอีกตัวหนึ่งที่คุณค่าเยอะมากหลายๆคนเขาจัดให้เป็น King of Nut นะครับก็คือ เรียกว่าสุดยอดของถั่วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณค่าเยอะมากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาแต่งบนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเอาสัก ครึ่งถุงเลยก็ได้นะครับการรับประทานถั่วแมคคาเดเมียนัทเป็นประจำเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราดูอ่อนเยาว์เขา anti-aging นะครับมีสาร antioxidant อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ระบบของร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับถั่วแมคคาเดเมียเนี่ยนะครับสามารถทานเล่นก็ได้ทานคู่กับขนมก็ได้หรือว่าวันนี้ที่ผมจะทำเป็นลักษณะคาราเมลนะครับอยู่บนเค้กกล้วยหอมเนี่ยก็ทำให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับจากเค้กกล้วยหอมธรรมดาธรรมดาก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะละลายน้ำตาลกับน้ำให้เป็นน้ำเชื่อมก่อนนะครับเราจะเคี่ยวน้ำตาลนะครับให้ข้นๆที่อุณหภูมิ 116 องศาแล้วค่อยใส่ถั่วลงไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับเราก็จะใช้การสังเกตเอาอีกส่วนประกอบหนึ่งที่ผมต้องการใช้ก็คือครีมครับอันนี้นะครับสังเกตง่ายๆถ้าฟองอากาศเล็กๆแบบนี้ยังไม่ถึงแน่นอนนะครับเราลองสังเกตนะครับว่าใช้ได้อย่างวิธีการสังเกตนะฮะให้เราลองดูฟองอากาศครับพอฟองอากาศเนี่ยเขาใหญ่ๆและหนืดๆนะครับใช้ได้แล้วครับ ใส่ถั่วลงไปครับหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องคนครับให้ถั่วเนี่ยโดนความร้อนกระจายทั่วๆกันดีนะครับเดี๋ยวเขาจะตกผลึกนะฮะถั่วก็จะค่อยๆสุกด้วยนะครับลองดูนะฮะเห็นไหมครับน้ำตาลใกล้จะตกผลึกแล้ว จากการที่คนๆนะครับตอนนี้ผมเริ่มที่จะลดไฟนะครับ เดี๋ยวน้ำตาลจะค่อยๆละลายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การละลายครั้งนี้จะละลายเป็นคาราเมลครับค่อยๆละลายแล้วครับจะสังเกตนะครับว่าถั่วของผมก็สีเข้มขึ้นแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วครับผมดับไฟนะครับผมจะป้องกันไม่ให้เขาแข็งตัวง่ายเกินไปนะครับใส่ครีมลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นนะฮะในระหว่างที่เขายังร้อนๆนะครับเราจะตักขึ้นมาแต่งบนหน้าเค้กนะครับเราเอาช้อนเนี่ยลนไฟนิดนึง ก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะประมาณสักกี่เม็ดนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็พักให้เย็นตัวลงครับก่อนเสิร์ฟนะครับแต่งจานให้สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วนี่ก็คือของหวานน่ารักน่ารักแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะครับ เค้กกล้วยหอมซอสทอฟฟี่แมคคาเดเมีย อีกหนึ่งเมนูจากมื้ออาหารแสนสุขที่พลนำมาฝากครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับ อย่าลืมนะครับว่าอาหารเป็นได้มากกว่าปัจจัย 4 ลองให้มื้ออาหารดีๆ เกิดขึ้นที่บ้านของเราสิครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ